สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ป๊อป นิธิ โพสต์ถึงบุตรสาวเรียกได้ว่าหลายคนคงรู้จักสำหรับนางร้ายตัวแม่อย่างเป้ย ปานวาดที่ตกลงใช้ชีวิตคู่กับหนุ่มป๊อป นิธิ และมีบุตรด้วยกันสองคนอย่างน้องโปรดบุตรชายคนโตแสนอบอุ่นและน้องปารินที่กำลังอยู่ในวัยน่ารักครับเชื่อว่าหลายคนคงจำกันได้สำหรับเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่สาวเป้ย ปานวาดได้มีปัญหากับสามีอย่างป๊อป นิธิ เรื่องมือที่สามทำเอาชาวโซเชียลคอมเมนต์มากมายและต่อมาทางด้านสาวเป้ยก็ไม่สนใจสามีอย่างป๊อปโพสต์ภาพบุตรทั้งสองคนอย่างน้องโปรดและน้องปารินพร้อมกับระบุข้อความว่าสองแสบของแม่รู้ตัวหรือเปล่าว่าแม่รักหนูสองคนมากแค่ไหนทำเอาแฟนคลับหลายๆคนเข้ามาให้กำลังใจมากมายและอีกทั้งสามีอย่างป๊อป นิธิ ก็ได้แสดงความคิดเห็นอีกด้วยว่าน่ารักได้พ่อและงานนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าหนุ่มป๊อปนั้นเลือกใครและต้องบอกเลยว่าหลังจากที่มีเรื่องราวทางด้านสามีก็เงียบหายไม่เคยเคลื่อนไหวใดๆจนกระทั่งล่าสุดทางด้านหนุ่มป๊อปก็ได้ออกมาโพสต์ภาพผ่านไอจีส่วนตัวพร้อมระบุข้อความว่าหลงบุตรสาวได้ไหมทำเอาแฟนคลับคอมเมนต์มากมายและรู้เลยว่าหนุ่มป๊อปนั้นเลือกใครทางทีมงานเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวเป้ยด้วยนะครับท่านผู้ชมเราครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ